โอเค เดี๋ยวเราจะอัดให้ดูทั้งสองแบบแล้วกัน แบบที่เราใช้ไมค์แบบไมค์ของมันโดยเฉพาะกับ
อืม
ทางบ้านที่ไม่มีนะครับ เอาไมค์ร้องเพลงเนี่ยมาอัดแทนครับว่ามันจะประมาณไหน
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องวิธีการอัดกลองด้วยไมค์เพียง สี่ ตัวนะครับผม
ใช่ครับ
อ่ะไมค์สี่ตัวที่เราจะใช้ก็บอกก่อนเลยก็จะเป็นไมค์ Dynamic สอง แล้วก็ Condenser สอง นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชุดที่แบบได้คุณภาพระดับกลางๆนะ ผมว่าเสียงออกมาฟังดูดีเลย
อย่างคลิปที่แล้วที่เราได้ทำกันไปก็เป็นการแนะนำอัด
แบบเต็มเต็มรูปแบบ
กลอง ใช่เป็นรูปแบบเลยไมค์เจ็ดตัววันนี้สี่ตัวเราจะตัดทอมออกให้หมดเลยทอมหนึ่งสองแล้วก็สามเราไม่ใช่เลยถามว่าเพราะอะไรถึงไม่ใช้มันสำคัญไหมมันอาจจะไม่สำคัญเท่ากับ
อืม
bass drum แล้วก็ snare
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่า bass drum กับ snare เนี่ยมันได้ยินทั้งเพลงอยู่แล้วตึกโป๊ะตึกโป๊ะไอ้พวกเนี้ยพวกทอมเนี่ยจะเป็นลูกส่ง
มันจะมาไม่ค่อยบ่อยอยู่แล้ว ส่วนไมค์ฉาบเนี่ย บางคนอาจจะงบน้อยกว่านั้นอีก สี่ไมค์ไม่ถึงขอสามได้ไหม
อ่า
โอเค ก็อาจจะเหลือแค่ kick snare แล้วก็เอาไมค์คอนเดนเซอร์สักหนึ่งตัวนะครับผม มาจับตรงกลางเลยนะครับ เพื่อจะพยายามรับแฉให้ได้สองข้างครับผม อาจจะลดได้เหลือสามไมค์ก็ได้ แต่ว่าก็อาจจะเสียมิติบางอย่างไป เพราะว่าส่วนตัวแล้วผมชอบให้มันอยู่คู่กันนะครับ ซ้ายขวา เพราะว่าเวลาเราตีฉาบซ้ายขวาเนี่ยมันจะมิติมันจะได้มากกว่า
ให้นึกถึงเวลาเราเราฟังในหูเนี่ยมันก็จะได้อย่างคิดภาพง่ายๆตีแฉซ้ายมันก็จะหนักไปทางนี้
อ่า อ่า
ตีแฉขวามันก็จะได้ยินมันทางฝั่งนี้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมันมันจะได้มีมิติแบบรอบคือมันจะ balance กันจะมีซ้ายกับขวา
โอเค สิ่งที่เราต้องโฟกัสนะครับ ก็คือ kick snare hi-hat สามชิ้นเลยนะครับผมอย่างไมค์แรกนะครับ
อืม
Input หนึ่ง ก็จะจับที่ kick เลย ส่วนไมค์ที่สองนะครับ ก็ Input สอง คือ snare ไมค์ที่สามนะครับ ก็จะเป็นไมค์ condenser และไมค์จับแฉ ก็อยากให้ทุกคนเลือกเป็นไมค์ small diaphragm นะครับ มันจะเป็นเหมือนแท่งปากกาเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับผม
ไม่ชนิดนี้มันจะรับเสียงเหมือนในมุมแคบใช่ไหม
อ่า รับเสียงแหลมได้ดีด้วย
มารับเสียงแหลมไม่ดี
วิธีการจับอาจจะแตกต่างจากคลิปที่แล้วนิดนึงที่เราจับแบบเต็มสูบนะ ผมอยากให้มันอยู่ระหว่าง snare กับฉาบนะครับผม อย่าลืมว่า kick snare hi-hat ตีทั้งเพลงนะครับ โอเค ส่วนไมค์สุดท้ายนะครับ ก็คือไมค์ overhead R นะครับ คือไมค์ด้านบนฝั่งขวา ก็อยากจะให้หันหารกันนะครับ ระหว่างฉาบ ride กับ floor tom อะไรเงี้ย เพราะว่าทอมสามเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เวลาเพลงร็อกที่แบบตึมตึมตึมอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เสียงมันเลยอ่ะ มันจะไม่มี power
อ่าใช่อย่างเพลงร็อกอาจจะต้องการ dynamic ที่มันมากกว่า
อ่า ใช่ครับผม
อ่า โอเคและอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับก็จะมีไมค์เซนนะครับรุ่น อี หกศูนย์สอง นะครับก็จะเป็นไมค์จับกระเดื่อง
อืม
ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ อี หกศูนย์สี่ นะครับก็จะจับ snare นะครับแล้วก็ อี หกหนึ่งสี่ นะครับก็จะเป็น overhead จับแฉทั้งสองข้างนะครับผม
อืม
แล้วก็มีเป็นสายแจ็คนะครับที่เอาไว้เสียบกับไมค์เป็นหัวเสียบแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับเป็นของ Rocktone นะครับอุปกรณ์ที่จะมาใช้ทดสอบก็จะเป็นกลอง ดี เค Drum Kingdom นะครับรุ่น X-Man Series นะครับรุ่นนี้ก็จะมีฉาบแถมให้ห้าใบด้วยแล้วก็มีเก้าอี้กลองให้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจที่จะซื้อก็สั่งตรงนี้ได้นะครับรวมถึงสายนี้ด้วยนะครับแล้วก็เซตไมค์ด้วยเราก็มีขายเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์เราเลยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ด้านล่างและใน description ด้วยนะครับเผื่อใครสนใจลองไปใช้ลองไปอัดนะครับก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับอ่ะโอเคสำหรับทางบ้านหรือใครที่อาจจะคิดว่ามันยังแพงอยู่พี่มีวิธีที่ซื้อไมค์ที่มันลดลงกว่านี้ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามีวิธีเราก็จะมีไมค์อีกชนิดหนึ่งมาอ่ะเดี๋ยวให้เอิญหยิบให้ดู
อืม อืม อย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะครับ ก็คือเราต้องการ Dynamic สอง Condenser สอง ถูกไหมครับ
อืม
Dynamic เนี่ยเราก็จะเป็นไมค์ร้องเพลงบ้านๆแบบนี้ก็ได้นะครับอ่าแต่ว่าคุณภาพมันก็จะประมาณนึงนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อน ไมค์พวกนี้มันไม่ได้ผลิตมาเพื่อรับเสียงเบสที่มากๆอยู่แล้วนะครับ
ใช่
อาจจะสู้ไมค์เบสดรัมโดยเฉพาะไม่ได้ แต่ก็สามารถใช้แก้ขัดได้ครับ ก็เป็นไมค์นี้นะครับ จับที่กระเดื่องนะครับ แล้วก็ไมค์นี้จับที่ snare แล้วก็ส่วน overhead นะครับ อาจจะลดรุ่นลงมาหน่อยก็ได้นะครับ อ่ะ ถ้าไม่ใช่ตัวนี้จะเป็นตัวไหนได้บ้าง
อาจจะเป็น บี เอ็ม แปดร้อย
อ่ะ
ก็ได้หรือจะเป็นไมค์ทอมของเราก็ได้ที่เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ซึ่งมันอย่างอันเนี้ยมันจะจับแคบแต่ถ้าเป็นคอนเดนเซอร์อีกชนิดหนึ่งอ่ะมันก็จะมันจะกว้างขวางนิดนึง
อืม
อ่ามันก็จะเก็บได้หมด
โอเค เดี๋ยวเราจะอัดให้ดูทั้งสองแบบแล้วกัน แบบที่เราใช้ไมค์แบบไมค์ของมันโดยเฉพาะกับ
อืม
ทางบ้านที่ไม่มีนะครับ เอาไมค์ร้องเพลงเนี่ยมาอัดแทนครับว่ามันจะประมาณไหน
ใช่ สามารถ cover ได้ไหมอ่ามันพอจะไปได้ไหมก็เดี๋ยวเราไปฟังกันแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
อ่า อืม ครับหลังจากที่ได้ให้พี่โซ่ตีทั้งสองแบบแล้วนะครับสำหรับไมค์ที่อัดกลองโดยเฉพาะกับไมค์บ้านๆอะไรก็ได้นะครับมาทดแทนเนี่ยว่ามันต่างกันยังไงนะครับผมกระบวนการทำงานของมันก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับผมด้วยความที่เราไม่ได้อัดทุกชิ้นเลยอย่างคลิปที่แล้วเราอัดชิ้นใครชิ้นมันเลยเราก็สามารถทำความสะอาดได้แบบสะอาดเลยถูกไหมไมค์ใครไมค์มันสะอาดเลยแต่ว่าอันเนี้ยผมไม่สามารถจัดการความสะอาดได้ถ้าสมมุติว่าไมค์
อืม อืมใช่
snare ผมตัดทุกอย่างทิ้งหมดเลยเหลือแต่ snare อย่างเดียวอ่ะเสียงทอมผมก็จะไม่มาถูกไหมฮะผมก็ต้อง cut ประมาณนึงเพื่อให้เสียงทอมผมยังพออยู่ด้วยมันก็จะมีเสียงเนื้อทอมนิดนึงที่มันเข้ามาในไมค์
อืม
snare นะครับผมมันหันหารกันนะนะกระบวนการทำงานก็จะแตกต่างกันออกไป
ที่เราคัดได้เยอะเลยตัวนี้ ใช่ไหม
อืม
อ่าเราคัดได้เยอะเลยตัวนี้เพราะมัน
ก็คือมันเดี่ยว
ใช่มันเดี่ยวมันอยู่แล้วโอเคก็เดี๋ยวเสริมนิดนึงอย่างอันเนี้ยสี่ไมค์เนี่ยถามมันทำได้ไหมจากที่ฟังไปอ่ะผมว่ามันได้นะมันทำได้มันสามารถทำ
อ่า
cover ได้เลยคือเสียงออกมามันไม่ได้น่าเกลียดอ่ามันค่อนข้างที่จะดีพอสมควรแต่อาจจะไม่ได้กิฟ
อ่า สิ่งที่ควรได้ยินอ่ะมันก็ได้ยินอย่างเช่น
อ่า
snare อย่างเงี้ยควรได้ยินมันก็ได้ยิน
ใช่กับอีกแบบหนึ่งเนี่ยบางคนเขาอาจจะใช้เป็น overhead ตัวเดียวจากข้างบน
อ่าจับ
ตรงนี้
จับบนหัวเลย
ใช่บนหัวเลยซึ่งมันจะเก็บทั้งหมดก็จริงแต่มันจะมันจะแห้ง
แล้วก็ตกแต่งอะไรได้ยากด้วย
ใช่ใช่มันมันจะแห้งแล้วก็เนื้อเนื้อของไอ้พวกเบสแล้วพวกนี้มันก็อาจจะไม่ค่อยมีคือมันจะแบบแห้งๆไปเลย
อ่ะผมบอกเลยว่าถ้าจับบนเนี้ยกระเดื่องไม่มีแน่นอน
อ่า อ่าใช่
มันเสียหลายอย่างนะครับผมอาจจะได้ครบชุดจริงแหละแต่ก็ได้แบบบางๆอันนี้คือเป็นแบบชุดย่อมเยาสุดและเท่าที่เราคิดได้แบบเอาประหยัดใช้น้อยๆแล้วก็ออกมามีคุณภาพจริงด้วยอะไรเงี้ย
อืมใช่ไอ้อย่าง ใช่เป็นแนวทางเอาไปเลือกใช้กันได้ซึ่งมันใช้ได้จริงนะ
อ่า
โอเค
ไม่ต้องตามสูตรก็ได้นะครับบางคนก็แบบมีวิธีการตั้งที่มันแบบแปลกออกไปนะครับผม
ใช่ใช่ใช่อาจบางคนอาจจะไม่ได้ตั้งเหมือนเราก็ได้อาจจะดูเราแบบอาจจะดูเราพวกเราเป็นแนวทาง
อ่าแนวทางเฉยๆก็พอ
อ่า อย่างเออชอบ head อยากได้แบบซ้ายขวาอะไรอย่างงี้บางคนอาจอาจจะตัด head ตัวเดียวอ่ะก็ได้อย่างนั้นก็ได้เป็น mono ไปเลยแบบนั้นก็ได้มันก็คือมันก็ไม่ได้ไม่ได้ผิดหรอกใช่ไหมก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนว่าชอบแบบไหนมีงบเท่าไหร่งบเยอะก็
อ่า เอาเป็นโมโนไปเลย อ่า ใช่
full เลย
อืม
full ไปเลยงบน้อยหน่อยก็อาจจะเป็นแบบประมาณนี้ที่พวกเราแนะนำกันนะครับ
ก็สรุปนะครับทั้งสองเซตที่เราอัดก็จะเป็นเซตที่เป็นไมค์อัดกลองโดยเฉพาะเลยนะเราก็เลือกใช้เป็นไมค์เซนนะครับอ่า
อ่าเดี๋ยวผมขึ้นราคาแต่ละตัวให้ดูส่วนเซ็ตประหยัดเซ็ตประหยัดนี่ประมาณ
อ่า
สองพันเจ็ดร้อย ประมาณนั้น
อ่าแต่แต่ถ้าใครจะประหยัดได้อีกก็ลดลดลงไปได้อีกเป็นแบบที่สามนะครับที่อัดให้ดูก็คือไมค์ข้างบนเนี่ยจาก
ไม่ถึง สามพัน อ่า อ่า
L กับ R สองอันเนี่ย เราก็จะเหลือแค่ตรงกลางอันเดียวนะครับ
อืม
ประมาณ สองพัน กว่าบาทก็อัดกลองได้แล้วนะ
อ่า ใช่
แถมอัดได้แบบโอเค แบบได้ยินองค์ประกอบที่แบบครบถ้วนอะไรเงี้ย
อืม
ผมว่าก็โอเคนะ
โอเคแล้ว แล้วก็ค่อยๆอาจจะค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
ก็ได้ตามงบเลย ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นเป็นแนวทาง
อืม
ละกัน อ่า เป็นแนวทางใครอยากจะซื้อยกเซ็ตก็ซื้ออย่างที่บอกไป หรืออยากจะเป็นราคาแบบประหยัดใช้ไมค์สี่ตัวแบบนี้แบบเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ การจัดวางก็อาจจะต่างจากพวกเราจัดไปได้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ และคลิปต่อไปพวกเราจะมาทำอะไรกันอีกก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน หรืออยากให้เราทำคลิปอะไรหรือสงสัยอะไรเกี่ยวกับในคลิปนี้ที่เราได้มีการทำได้มีการพูดอธิบายไปก็สามารถคอมเมนต์กันได้ถามกันมาแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปตอบ
อ่า แล้ววันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ